อันนี้เลิฟเบิร์ดขอบตา เป็นเลิฟเบิร์ดขอบตา สีก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ ตัวละสามใบแดง มายกกรงไปเลยก็ได้ ผู้ใดต้องการ ใครต้องการ ใครพร้อม เอาไปทำ เอาไปปัดราคาใหม่ก็ได้ เพราะว่ามันได้ขายได้อยู่แล้ว เป็นเลิฟเบิร์ดขอบตาครับ ใครต้องการ มาเลยครับ วัดบ้านเหล่าบัวบาน ตำบลเหล่าบัวบาน อำเภอเชียงยืน มหาสารคาม ขี่รถมาจากเมืองเลยครับ โทรมาถามเบิ่งซื่อๆ บ่ซื้อก็บ่เป็นหยังว่านะ อยากรู้ อยากต้องการทราบข้อมูลนะ มันก็บ่แม่นน้อยๆ ฮังเด้ มันมีลูกมีฮัง มีลูกน้อยลูกหยังเต็มอยู่เด้น่ะ คันมันยกกรงไปคือท่านได้กำไรเลยล่ะ เพราะว่าลูกน้อยมันอยู่ในนี่ บ่แม่นน้อยๆ นะ อันนี้ฮังเขา อันนี้ก็มี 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 มีหมดเลย